สวัสดีเพื่อนๆวันนี้ไอ้แหล่กล้วยป่านะครับ ก็ตอนสีเขียวสายมือก็เป็น ออกจากเมล็ดนะครับ สีเขียวสายมือออกจากเมล็ดนะครับก็ ทางด้านซ้ายมือก็เป็นหน่อของกล้วยป่านะครับแต่ว่าตอนนี้มันก็แปลกนะครับผมเอามารุ่นด่างครับผมเอ็นเส้นด่าง ก็พอเอ็นเส้นด่างแต่ว่า ไม่รู้แบบไหนนะครับเพราะว่าลวดลายก็มันออกสีม่วงแดงนะครับ ก็ลวดลายแปลก ตอนฝ่ามือนี้ ก็มาลุ้นนะครับแต่ว่า ไม่รู้ว่าเหยียกแบบไหนนะครับเฉยอะไรแต่ว่าก็มันแปลกดี ก็ ผมเห็นแล้วก็เดินผ่านแล้วก็กลับไปเอาไหมก็บอกเอ็นมันแปลก ก็มาลุ้นดังกันนะครับแต่ว่าถ้าว่าไม่ดังถ้าว่าเลี้ยงรถก็คือ ก็มีความช่วยอยู่ในตัวเดียวนะครับ ก็ถ้าเปิ่นๆพบแบบนี้ก็คือ เอามาลุ้นได้นะครับเอามาลุ้น นอไหม ซึ่งในส่วนของตัวนี้ก็ผมเองก็เอามาลุ้นนะครับ ก็เดี๋ยวไปเลยโอราดังนะครับใบที่ซ่องก็ขึ้นมาพอประมาณแล้วเดี๋ยวไปได้นะครับโอราด่างขนนก ก็ลวดลาย ตอนเดียวนะครับแต่คนพบข้อมูลตอนนี้ก็คือตอนเดียว ของเปื่อนๆก็ช่วยห้ามนะครับแต่ว่าช่วยห้ามแตกต่างกันคนละแบบนะครับ ก็สำหรับตอนของผมก็คือผมยังคนพบ ยังคนไม่พบตีลวดลายแบบเหมือนของผมนะครับก็เดี๋ยวไปเล่าให้เพื่อนฟังนะครับนะ ก็นี่ก็โหราด่างนะครับใบที่ซ่องกำลังจะขึ้นนะครับ ก็ขึ้นมาพอประมาณแล้วก็มาลุ้นด่างอีกทีนะครับ แต่ว่าถ้าว่าใบที่ซ่องนี่ไม่ด่างก็คือ ก็ลุ้นใบที่3นะครับเพราะมันสลับกันนะครับ เห็นข้อมูลใน YouTube ครับนะ ก็ระบบเสียงก็เพื่อไม่ไก่ดังเท่าไรนะครับผมยังไม่ได้เสริมไม่นะครับ ก็เดี๋ยวไว้เลยลวดลายนะครับ วันนี้ก็มีฝนตกมาเล็กน้อย ก็ผมมาเล่ลวดลายเส้นขนนกนะครับ ก็เส้นขนนกนี่ก็คือ มันจะยาวไปจนสุดปลายเลยนะครับเส้นขนนก ก็ผมได้ลงวิดีโอไว้หลายตัวแล้วนะครับให้เปิ่นก็มาได้เพิ่มเติมได้ จริงๆจองผมก็ซ่อน ผลิตกระตั้งเก็บกักน้ำ30ลิตรนะครับ ก็ผลิตกระตั้งระบบน้ำ3จัน แล้วก็ โอ้ผลไม้หลากหลายชนิดนะครับคนไก่เดียวโอ้ผลไม้ได้มากกว่า20ชนิดนะครับ ในส่วนของกระตั้งกาคุณสมบัติพิเศษ20ก็ดีนะครับ แก้ปัญหาครบวงจรนะเปิ่นก็มาได้เพิ่มเติมได้ ก็ยังมีรุ่นใหม่นะครับผลิตกระตั้งจุดรองรับไม้มงคลนะครับ อำนวยความสะดวกทางน้ำนะครับ ซ่อนออนไลน์100 บาทเรียนรู้ได้นะครับเปิดโอนค่าบัญชีผมก็คือ เปิดมาแลกคลิปวิดีโอ อยู่แต่ playlist นะครับซ่อนแบบเปิดวิดีโอแบบเปิดทุกคนเข้าไปเลยได้เลยนะครับก็โอนเข้าบัญชีผมร้อยเดียวนะครับผลิตกาใกล้กันได้ ตั้งโอ้ผลไม้แล้วก็ผลิตกระตั้ง จุดรองรับ ไม้มงคลนะครับ ก็ เดี๋ยวโฟกัส ที่ว่า รายละเอียดอีกที่นะครับ จริงๆโอราขนนกคือบอนกระดาษขนนกก็คือมัน เป็นรูปขนนกอยู่แล้วนะครับแต่ว่า ตัวนี้มันพิเศษแต่ว่าลวดลายแล้วก็ มีสี ขาวอมเหลืองสลับด้วยเขียวนะครับตัวนี้เป็นพิเศษนะครับ ก็คือตัวเดียวนะครับมีตัวเดียวในตอนนี้นะครับลวดลายแบบนี้นะครับแต่ว่าของเพื่อนๆแต่ว่าได้พบข้อมูลก็คือ ก็ช่วยห้ามคนละแบบนะครับช่วยห้ามแต่ว่าช่วยห้ามมากเหมือนกันแต่ว่าช่วยห้ามคนละแบบนะครับ ก็เปิดสนใจทักมาได้นะครับ150,000 บาทนะครับตอนนี้ เปื่อไปตั้งเป็นแม่ปั้นแล้วก็ย้ายปั้นนะครับ ก็เราถือว่าอันนี้ก็ไม้ประดับไต้นะครับไม้ประดับไต้ ก็ ปั้นให้ดังไปทั่วโลกได้นะครับ ก็ ไอ้เปิ่นก็มาเล่ลวดลายรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็คลิปนี้ตอนนี้ก่อนนะครับนะสวัสดีครับ
ติมเลย แบบจะรั่ว ติมเลย